สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ กลับมาอยู่มุมเก่ามุมเดิมมุมแรกที่เฮามาแล่นงานนะคะทุกคน มุมนี้นะคะ ที่เราเอาดินขึ้น ฝั่งซ้ายฝั่งขวา จักทิศตะเวนหยังดอก <laughs> หลงบ้าน บรรยากาศล่าสุดหน้างานเรา ป๋าเจาะแต่งสโลปแล้ว มื้อนี้แล่นสบายแหน่ เพราะว่าตี๋เล็กขับรถไถนะคะ ลูบทางเฮ็ดทางให้ ทางก็เลยจะไม่มีหลุมมีบ่อ แต่ถ้าหนุ่มครีมก็ลูกระนาดเรียง ระดับลดความเร็ว <laughs> ดินอยู่ในนี่คือเอาออกเบิดนะคะ เทจนสิท่วมหัว อบต. แล้วพี่น้อง เพิ่นว่าให้ถมอีก ถมลงไป เบิดดินนี่ นี่เหลียวบ่เห็นหยังเลยได๋ <laughs> คันเอาดินเบิดนี่ได๋ วิ่งกันอยู่ห้าขุนพล ขุนพลที่หก รถเสีย เสียมื้อละ 10 ล้อบ่ค่ำพี่น้อง <laughs> โอ้ย คันนี้ก็ประจำการโดยตี๋เล็กนะคะ ขับบ้าง จอดบ้าง ขับรถไถบ้างตามสไตล์ของเขา ใครเซียนก็จะเทข้างบ่อ ส่วนไม่เซียนก็จะขึ้นข้างบน เพราะว่าตรงนี้เราจะได้ให้ป๋าเจาะแต่งสโลป ว่าเอิ้นว่าแต่งหยัง แต่งคูข้างเทิง พี่น้อง เว้าบ่ถูก บรรยากาศลมโชย บรรยากาศดี อยู่บ้านเฮาฝนบ่ตกเด้ แต่ว่าอยู่หนองกี่ฝนตกดีดี อยู่สุวรรณภูมินี่ฝนตกดีดี โอ้ โนนสุวรรณ <laughs> เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน สุวรรณภูมิปะนะ มื้อนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆ บ่อนะคะ หน้างานของเรา 70 ไร่โดยประมาณ หนุ่มเบียร์แผนกขุด ฝั่งนู้นตัดเบิร์ม จักอิหยังแน่ดอก เอิ้นว่าเบิร์มบ่ <laughs> เว้าบ่ถืก ข้อยก็บ่เซียนเนาะ ผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อพี่น้อง ก็อยากเว้าก็อยากถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะ แต่ว่ามันหั้งเว้าบ่ถืก สองหนุ่มสองพี่น้องเขาจะเอาซอยนี้ ซอยปราบเซียน อาจจะบอกสั่งให้เทให้เต็ม แกจะได้มาตัดมาแต่งข้างบนให้เสร็จ จะได้ไปต่อ จะได้ไม่ต้องกลับมาอีก เร็ว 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 หนุ่มแดน รีบๆ หนุ่มเบียร์ยกมือรอแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ พามาดูบรรยากาศหน้างาน ทีมงานฟ้าบาดาลก่อสร้าง ที่อำเภอโนนสุวรรณนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ